นี่ เครื่องเสียงเราเก่าแล้วนะ ต้องเปลี่ยนใหม่ได้แล้วเนี่ย โอ้ยลบออก ลบออกเลย มันต้องอันนี้ โอ้โห ยังกับเครื่องเสียง ไอ้ยะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่กับ FreshZ เอง วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำ Command Block กันอีกแล้ว โดยไม่ต้องใช้modนั่นเองนะคะ เป็น Command Block ของเจ้า Stereo ตัวนี้นั่นเอง เท่มากๆเลยนะ เอาไว้สำหรับว่าคนเล่นพวก Survival เนี่ย แล้วต้องการความสวยงามในบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นไง เป็นไง เท่ปะ เท่มากอะแบบเฟซเห็นยังแบบ โอ้ เจ๋งดีนะ แบบไม่ต้องลง mod ไม่ต้องทำอะไรเลย เราแค่ใส่ Command Block แค่นี้เอง เป็นไงนะคะ เดี๋ยวเรามาทำให้ดูกันเลยเนาะ ตอนแรกเราต้องมี Command Block นะคะ อย่างนี้ นี่นะคะ เราก็วาง Command Block ไว้เลย แล้วก็คลิกขวานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเฟซจะทิ้งเจ้าลิงก์ไว้ <coughs> ใต้ล่างนะคะ ลิงก์ที่เอาไว้สำหรับ Command Block เนี้ย จะยาวมากๆเลยก็ต้องไป Copy มาแล้วกันเนาะ นี่ แล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะคะทำไมพอใส่แล้วมันไม่เกิดอะไรขึ้น เราก็ต้องมี redstone เนาะ สีแดงตัวนี้ <coughs> วางข้างๆเลย ฟึบ แล้วก็จะเกิดเป็นตู้ Command Block อันใหญ่เริ่มเทิมอย่างนี้นะคะ เท่านี้เราก็เสร็จแล้ว ทีนี้เราจะทำเจ้าเครื่องนี้ยังไง มันไม่มีใช่ไหม เราก็ตอนแรกเราก็ต้องมีเจ้านี่นะคะ มันเป็นนี่ เครื่องเล่นแผ่นเสียงธรรมดาเลย อ่ะ แล้วก็ต้องมี redstone อีก10อัน ใช่ 10 อัน เราก็หยิบมาเลย ชึบ ต้อง10อันด้วยนะ คือห้ามโยนหมด เราก็โยนไป จุ๊บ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  นี่เราก็จะได้นะคะ อึ๊บ เก็บมา เดี๋ยวเรา set time แป๊บนึง อ่ะ โอเค เราเซตไว้ตอนเช้าแล้ว มา เรามาเริ่มกันต่อนะคะ เราก็จะได้เป็นกล่องเสียงตัวนี้มานั่นเอง <coughs> นี่นะคะ แล้วพอเราควรจะวางไว้ข้างบนก่อนเนาะ 1บล็อก เพราะว่าพอทุบตรงกลางมันจะออกได้ง่าย เราก็วางไม้เลย มันก็จะเป็นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเราก็กดวาง ปึ๊บ นี่ก็จะได้เป็นเครื่องเสียงสวยงาม แล้วเราก็ต้องมีแผ่นซีดีใช่ไหม เราก็เลือกแผ่นซีดีเลย เราอยากให้เล่นเพลงอะไร เราก็มาสังเกตตรงมุมนี้นะคะ ให้เรากดคลิกตรงนี้ ถ้าไปคลิกตรงอื่นมันก็ติดนะ แต่ว่าใส่ตรงนี้มันก็เหมือนแบบแผ่นเสียงไง เอาออกก็กดคลิกที่เดิม อย่างนี้ เข้าใจใช่ไหม เนี่ยดูข้างบนมันใส่แล้วมันกดไม่ได้ ต้องไปใส่ตรงช่องนี้ ปึ๊บ นี่ก็จะเป็นเครื่องเล่นเสียงแบบสวยงามมาก เท่มากๆเลย เรากดออกมาปุ๊บ นี่เรียบร้อย command block แค่นี้เอง ก็ไม่ต้องไปวางไว้เฉยๆแบบ ตกปลาริมตลิ่งอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องเลยนะ เป็นเครื่องแบบ ไว้ปาร์ตี้ที่บ้านไว้เล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ย เท่จริงๆ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ เราก็มาสอนกันเท่านี้แหละ ถือว่าเป็นความรู้เล็กน้อยๆประดับตัว นะคะ ถ้าเราไม่ใช้เราก็มากด delete ที่เดิมแล้วนี่ remove machine แล้วก็ remove เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครชอบสำหรับวิธีนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะคะ กดตรงปุ่มแดงๆนี้เลย เป้าหมายคลิปนี้ก็ตามที่บอกไปนะคะ กดให้เขาหน่อยนะ ไว้ EP หน้านะคะ เฟซจะมาสอนอะไรต่อก็อย่าลืมที่จะกด Subscribe ไปด้วยนะ แล้วไว้เจอกันใหม่ EP หน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย